ลายใหม่ล่าสุดกับสร้อยคอสไตล์แบบกระดูกมังกรกลม หรูหราดูดีในสไตล์แบบงานพ่นทรายซาติน รายละเอียดแน่นเป๊ะทุกจุด ใส่แล้วแน่นคอสวยปังอลังการตะขอหนาปล้องแน่น เหมาะกับผู้ชายสาย fierce สร้อยคอเส้นนี้เป็นน้ำหนัก 10 บาทที่สั่งทำขึ้นพิเศษในลายกระดูกมังกรที่เป็นทรงกลมค่ะ ตัวเรือนของลายนี้นะคะ บอกเลยว่าแน่นมากๆ เป็นการถักทอที่ไม่มีช่องไฟอยู่เลย แต่ยังมีความยืดหยุ่นได้ดีกว่าลายกระดูกมังกรเหลี่ยมค่ะ ตัวเรือนของสร้อยคอเป็นงานพ่นทราย หนุ่มผิวสี หนุ่มผิวสองสี หนุ่มผิวขาวใส่ยังไงก็ปังปุริเย่ขึ้นคอแน่นอนค่ะ คนไหนที่กำลังมองหาสร้อยคอน้ำหนักแน่นๆ ตันๆ 10 บาท ที่ดูไม่ตันจนเกินไปโป่งเล็กๆ พอขึ้นคอมาแล้วจะออกมารูปลักษณ์แบบนี้นะคะซอขอแนะนำให้มาจัดเส้นนี้ได้เลยค่ะ น้ำหนัก 10 บาทแบบสวมคอ พร้อมรอให้ทุกท่านเป็นเจ้าของอยู่จ้า